อยากได้กระเป๋า
สองพ่อลูกนะคะอยู่ที่ตลาดต้นโกนะคะ
และอีกหนึ่งรางวัลนะครับจาก น้องๆจากโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลงครับขอเรียนเชิญตัวแทนด้วยนะครับ
สักหลงหล่มสักเพชรบูรณ์นะคะ
รับมอบรางวัลนะครับจากท่านสสนะครับ
เฮ้ยลาบูบู เบบี้ทีก็มี
นี่
แม่เบบี้ทีแบบกล่องสุ่มก็มีดูดิ
นี่ของเล่น
เนี่ย ดูเบบี้ทีแบบกล่องสุ่มให้เจาะเอาอะ
เหรอ ไม่ใช่ อันนี้มันตุ๊กตาต่างหาก
ใครอยากได้อะ เฮ้ยเหมือนลาบูบูเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยแม่มันอยากได้อันนี้อ่ะน่ารักจังเลย
คืออะไรอ่ะ
เราที่หมายว่าอยากจะเพราะว่า จะมี
อ๋อ
เสื้อผ้าคุณพ่อยุคนั้น <laughs> ก็ใครที่ช่วงวัยเจ็ดสิบถึงแปดสิบถ้ายังมีเสื้อผ้าในสมัยเป็นวัยรุ่นอยู่ จะเป็นลักษณะของการตัดเสื้อผ้าแบบ
ตอนสมัยเรานู่น
อยากได้อันนั้นน่ะอยากได้อยากได้อันนั้นน่ะ
tailor อ่าเรียกว่าบูติก ครับผมฮะ
ขออนุญาตแทรกนิด
อยากได้ที่มันเป็น
อ่ะโอเคประกาศ
นึงค่ะ
หัวเหมือนมังกรที่มันเป็นหัวทองทองอ่ะ
รถโตโยต้าพราโด ทะเบียนกไก่จอจานหนึ่ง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 ขอ
ที่มันที่มันทำโดยนั่นน่ะ
ยุคอันธพาลครองเมือง
เริ่มสนใจ
หนุ่มๆยุคนั้นแต่งตัวจัดจ้าน
ใจละสนใจ
ปีที่แล้วเนาะมี
นี่ น่ากินมากเลยทุกค
งานแบบ upscale ขึ้นไปอีกประมาณ
นดูสิ
ไข่หวาน
สิบเท่า
ไข่หวานเหรอ
ชอบ
หาที่จอดรถได้นะครับสำหรับตลาด
จัดเลยจัดจัดจัดนี่เพิ่งไปทำมาใหม่ๆเลย
นี่อันมาใหม่นี่เลย
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกัน
นี่เป็นไข่หวานยัดไส้นะครับ
อ่าเป็น
อ๋อ
นี
ค่ะตลาดชุมช่นค่ะ
พี่จ๋า เห็นหน้าพี่จ๋าแล้วเหมือนได้กลับบ้าน
นี่ไง อุ้ยหอมอ่ะ
จากการบ้าน
ท่านผู้ชมหน่อยว่าทำมืออะไร
บ้าน
ไปครับ
แล้วชาวบ้านเขาจะชอบนำเพลงเนาะ
เก้าสิบบาท
โอเคค่ะ
สี ส่วนทางตายอ่ะยุค
เอาซอสค่ะ
การทดสอบอยู่
ทุกคนดูพี่มังกรนะ
ว่าเราจะดึงลูกค้าต่างชาติมาลงทุนได้ไหมอะไร
จะเจอคำที่แบบอลังสุดๆอะคำ
อืม
เงี้ยเออ
เนี้ยนะ
ทั้งที่น้ำ
กินแล้วนะ
ดูดิ
ซุปก็มันเหมือนแบบ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาเลยแบบเต็ม
อยู่แบบ
อะไรเงี้ย
in the middle of nowhere ก็
เต็มเลยค่ะ อื อ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบ
เอาโอ้โอ้
เป็นเมืองแบบ
อยู่แบบ
โอ้ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้
แพง
เฮ้ย
ทางเป็นลูกรังมาก่อนอะ
อ่า
อื
ไรเงี้ยแล้วเราก็ จากหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้มีการคุยกับท่านประธานอีฟเนาะประธานหอการค้าที่อยู่ในงาน
มอร่อยทุกคำ จัดหนัก ตลอด
วันนี้ท่านประธานหอการค้ามา
นี้ด้วย
ลองดึงดูดิ มันยืดหรือเปล่า ชีชีสยืดหรือเปล่า โอ้ ยืดยืดเลย
อืม
สักหลงคือความน่ารัก
จริงจะยืดหรือเปล่า
อืม
สักหลงคือความอร่อย
โอ้
อืม
อ่าสักหลง
อร่อยเลยอ่ะ
สว
อืมจริงอุ้ยจดไว้นะคะพี่งอนคะ
อ่ะตอนนี้มันมีสี่อันใช่ไหม
short note ค่ะ short note ค่ะ
น่ารัก
น่ารักอบอุ่น
สัญลักษณ์บ่งชี้อัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์
อืม
อ่ะ
ว่าเป็นของเพชรบูรณ์แท้จริง
ใช่
อ่า
แอง
อืม
เพื่อให้เป็นสินค้า จี ไอ ตัวที่สามต่อจากข้าวลืมผัวแล้วก็มะขามนะ
อ่าโอเค
ก็มันไม่ใช่งานแค่สาระอย่างเดียวแล้วก็มีเรื่องของความสนุก
เฮ้ย มีทอนด้วยเหรอ มันได้อะไรอ่ะ
ทอนหกสิบบาท
ทอนหกสิบบาท
กล่องสุ่มราบูบูจิ๋ว
มันก็ต้องมีทักอันแหละ
กล่องละสิบบาท
เอาขายกล่องสิบบาทเองเหรอลูก
ครับ โอ๊ย แม่ ไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่มีจริง อันนี้ลาบูบู วี สองหรือเปล่านี่
มีสองมีสอง โอเค อ่ะ มา มา อันไหนอีก
อุ้ยอัน
ราคาน่ารักมาก บาทมือสอง เออ
เผื่อจุ่มอันนี้มาสองจุ่มหม้อ แล้วก็มาลาบูบูพวงกุญแจอันนี้ลาบูบูวีสอง งั้นขอแกะนี้เพราะอันนี้มีสองกล่อง
แกะเลยแกะเลยแกะเลย เออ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 โอเค
แกะกล่องนี้ก่อน
โอเค โอเค
Secret
ทุกคน <laughs> ดูหน้าซะก่อน ตอนนี้นะคะ พี่มังกรอยู่ตลาดต้นโกนะ สักหลงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะทุกคน ดูนะคะ โอ้หลับตา หลับตา three two one show me your hand ทำทำบูบูบูของแท้
เนะ น้องน้องบูนะคะ น้องบู
บูของแท้
บู Secret โมกุล
ดูดิ secret เข็ด secret เข็ดแค้วเนี่ยบู secret ครับ โอ้บูของแท้ บูของแท้ พี่มังโอ้ย เอาใหญ่ๆกว่านี้ได้บ่
อุ้ยแต่จริงๆอะ
ฮะ
อยากได้เนี่ยเพราะอันเนี้ยน่ารักมากดูดิ
อะไรนะอะไรนะ เหรอไหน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 ดูดิว่าจะได้อะไร ลองไหมลองไหม
อยากได้ Secret
secret เหรอ
มา
อันไหนเขาเรียกว่า secret
ลาบูบู วี สองขอตัวนี้ อยากได้ Secret
เดี๋ยวนี้
ขอ Secret
โอ้หัวของพี่โมอะ <laughs> งำเลยงำเลย
ตัวนี้
งำเหงือกเอ้
เฮ้ย
ย
ลาบูบู วี สองตัวใหญ่
นี่ไง
หนึ่งสอง
ทำทำเฮ้ย
ส
ไอี
เหลือ
สีเหลืองเออเป็นไงล่ะ
ง
ขิงซะ
โอ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
ขิงซะ
มีพวงกุญแจด้วย
เอ้ยเดี๋ยวไหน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 อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น เอ้ย
มันมันมัน
ลองใส่ลองใส่ลองใส่
มันมันมันมีใส่อยู่
ไหนไหนง่ายหรือยาก
สวัสดีครับ
ใส่ง่ายหรือใส่ยาก
Two check one two
ดูก็
two two สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไง บูเหมือนเสื้อเลย
Two two
อือหืออือหื
จะแกะมาเลยไหม
อ
Check one two สวัสดี
ยัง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 เดี๋ยวเราจะไปแกะที่บ้านอีกสองกล่องนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Check one two
มึงกดอย่างนี้มึงกระเลื่อนไปที่บ้านเนี้ยมึงจังนิ่งเนี่ยเนี่ยมึงอีซุปมึงกระเลื่อนไปที่วันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เล็กอ่ะ เป็นสปาเกตตี้ลูก
มีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลอง น้ำนองลอยล่องทาลา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวบั ไม่ก็ไม่มา หน้าอายหน้าขายหน้าแม่ปูจ้าเป็นดารากลางแปลง สิ้นสุดกันที่ น้องมีผัวใหม่ละไปนาน เออแม่ดอกท้อหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไกลลง จากดงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยสมสมไป
กลับบ้านด้วยของที่พลุงพลังนะคะทุกคน